เดี๋ยวเรานะครับจะมาสัมภาษณ์น้องๆ จากโรงเรียนอะไรครับ แสงธรรมวิทยานะครับ วันนี้มาฝึกงานที่โรงพยาบาลสุไหงปาดีนะครับ เดี๋ยวน้องนะครับจะพูดให้ฟังว่าได้อะไรจากการฝึกงานบ้าง เชิญคนที่หนึ่งเลยครับ ได้อะไรบ้างครับ
รู้ว่าการทำงานที่นี่มันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ
โอเคครับ คนที่สองครับ
รู้สึกว่าที่นี่น่าจะเหมาะกับตัวเองด้วย
ครับ คนที่สามครับ
ได้ฝึกความอดทนแล้วก็ได้มีทักษะ
ครับ
จัดการให้ตัวเองว่องไวมากขึ้นค่ะ
ครับเชิญครับ
ได้รู้พี่ๆทำงานแบบคล่องแคล่วกันมาก แล้วก็แบบ รู้สึกว่า สนใจด้านนี้
ครับเชิญครับต่อไปครับ
ส่วนตัวเป็นคนอยากเป็นพยาบาลค่ะรู้สึกว่าได้รู้กระบวนการทำงานของพี่ๆทุกคนในโรงพยาบาลนี้เลยค่ะ
ครับ
ได้รู้วิธีการทำงานของพี่ๆ แล้วก็ได้รู้ว่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยต้องฆ่าเชื้อก่อนถึงจะ มาทำแผลให้ผู้ป่วยได้ค่ะ
ขอบคุณน้องๆมากครับนี่พี่หมอประจำชุด
แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับแล้วการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเงี้ยได้ทำไปบ้างหรือยังครับ การทำพยาบาลเบื้องต้นทำแผลทำอะไรเงี้ยได้ทำอะไรบ้างหรือยัง
ได้ทำแล้วค่ะเมื่อวาน
ได้ ส่วนมากจะฝึกอยู่ที่วอร์ด
พี่เขาแบ่งเป็นที่เป็นห้องเป็นห้องค่ะแต่ว่าจะไม่ให้พวกเราได้ลงมือเองให้แค่ช่วยเหลือช่วยเหลือบ้าง
อุปกรณ์ อย่างน้อยก็เป็นการช่วย พยาบาลเดี๋ยวเขาไม่ต้องมายิงเองนะครับ
ที่โรงเรียนทำ VR ไทยไหมเคยทำไหม พวกเราคือไทย ยังไม่เคยทำใช่ไหม ไม่เป็นไร ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับได้ความรู้กลับไปแล้วก็ขอให้โรงเรียน รับเข้าเรียนมหาลัย ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนขอบคุณครับ